ใจ ได้แล้ว รวยไร จีบได้แล้ว แต่มึงไม่รู้ที่กูจีบมดมันไปแปดลิตรแล้ว พอจีบอย่างนี้น้องไม่เอาหรอกไม่เอาก็กูอยากเอา เด็กว่าช่วยตายอ้อไงแหม มึงเชื่อกูพูดแก้วคนน่ะมาห้ามบอกว่า อยู่ในห้องน้ำแกป้ามดไม่ใจแหล่ได้ โบรไม่มันปิดตู้ได้กลอน นึกว่าโบรมันปิดตู้ได้กลอนแหล่เพื่อ จอบนักหน้าก็มีแหล่มึงกันนี้แหล่คนช่วยไปแหล่บ้านกู แค่น้อยบ้านกู เด็กสิบแปดสิบเก้าปีเจ้าเจ้าใส่กางเกงในตัวเดียวเดี๋ยวเดินหน้าบ้าน แล้วไม่แลกันน้ำแล่ปลื้อมันใส่กางเกงยีนไว้นอก จะเห็นว่าใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วแม่มึงก็ใส่ที่แปดตัว เบลอปลื้อไม่ตายพอ ลูกกูถ้าเบลอปันนี้กูทำแตงตุ้มไปแล้ว แต่มึงไม่รู้เปลือว่ากูเบลอถ้ากูเป็นโรคมึง ทำแตงเปลือกูเอ็กซเรย์แล้ว หันวันก่อนเด่นมาเมียกูท้องหกเดือนกูพาไปตึงเอ็กซเรย์แล้วกูตั้งใจว่าทำลูกกูปีการกูทำแตงตุ้ม พอไปตึงหมอว่าเปลือหมอว่าเด็กยังแก้นใจอยู่ข้างเดียว มึงทำแตงทำใจ เด็กปีการปีการเปลือยังแก้นใจข้างเดียวแล้วไม่ปีการเปลือ แล้วพอมึงก็ยังแก้นใจตรงข้าง ไอ้เริ่มเหลือนี่แล้วกู บาใหญ่แล้ว จีบอย่างนี้น้องไม่ชอบกูก็ไม่ใจเอาอย่าปอมยาว่ากูอยู่ปันนี้อย่าปอมกูโยบโลกกูมาเอา คนดำดำมันกูได้เมียก้าวกูไม่ร่มกัน เขาก็มาเอาแม่แปลคือมึงหัวดำมันมอตอมตด แล้วใจกล้องดำไม่มีขาเลย มึงอย่าว่ากล้องดำไม่มีขานะเว้ยใช่ กูไม่เคยให้ได้ไรดำแล้วดี <laughs> ถ้ากันนั้นเวลาแม่มึงซื้อมังคุดมึงให้เอาลูกก้าวนะนะ อย่าเอาลูกดำ ไม่ได้แต่งอะไร หมายไปผูกให้ได้ ให้ได้ก็ มึงว่ากูหมายไปผูกเออ ใช่ไม่มีไรเลย มึงอย่าว่าว่าหมายไปผูกไม่มีไรนะเว้ยใช่อะ พอมึงแต่วิ่งเกือบตายไม่ปลอดทีบหมายไปผูก ใช่เต้นอยู่ในเปรต อันแสดงว่านายเปียกก็จีบแล้วให้เป็นตัวอย่างค่ะ ทีนี้การที่เธอเดินทางไปในครั้งนี้ถ้าหากว่าเธอไม่เอาสิ่งนี้ครอบไปเลยจะอันตราย หอยร้อยเปียก ครับเมียหรือที่ เธอจะต้องเอาสิ่งดีครอบไปลูก นี่อะไรเนี่ยครับท่านอาจารย์ ไอ้นี่มันเป็นเสื้อครอคนจะรา เธอปิดบังโดยไปโดยสิ่งนี้แหละปัญหาที่จะเกิด ขึ้นมามันไม่มี ค่ะ รับไปตลกค่ะ เดี๋ยวพอจะว่ากาตาช่วมให้ พอจะช่วยนารีด้วยนะดังที่คิด เราปกปิดส่วนสำคัญ คือกิเลสและตัณหา ไงแต่นั่งรับจิตภาวนาและตาท่วมร่างยายจรา ด้วยกาตาประโยคี รับไปโลกแค่ ว่าตามโลกนะค่ะ พุทธังสวมใส่พุทธังสวมใส่ตัมบังสวมใส่ตัมบังสวมใส่สังฆังสวมใส่สังฆังสวมใส่อายิบไปใส่โลกแค่ เมื่อปิดดูก็รู้แต่ ว่าควันแม่เธอเปลี่ยนร่าง ที่นี่ไปลูกครับ จิบวันพอให้เวลาไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แต่ถ้าจิบวันเธอไม่ครับแสดงว่า มีปัญหา ค่ะ พี่บุญแก้วพี่เปียกไปด้วยไหมครับไม่ต้องหรอกเดี๋ยวจะมีปัญหา นมัสการลากับท่านอาจารย์ไปหรอก ทีนี้ปุ่นแก้วกับเปียกไปตั้งล่างวัดกับ แต่ว่าตั้งตั้งกับก็พอใจอีก เอาไว้ดีไปหรอกไอ้ร้อยครับป้ายันกันจัดรายขอบคุณครับ ให้เปียกจากพื้นกัน อย่าเอามากล้องกับหลวงพ่อคูณกูแล้วนะ ได้เนยแต่หลวงพ่อคูณกูรักก็ในเจียนหรือที่เรียกว่าเนยเนี่ยกูแคว้นอยู่ ไอ้นี่กูรับอย่ามอง แล้วเคยแกนางย้องอยู่ลิงเลยโอ้ยผมกูล้ำแล้ว พอนั่งไว้ใจมาจิตไป ตอนนี้ใครที่พัก นั่งไว้ใจมาจิตไปไกลที่พัก งี้ที่รักสร้างความดี หนุ่ยได้มีกุศล สร้างดีมีทัตตาติกากลจะตั้งเกิดผลประโยคี จะตั้งไว้ที่วัดว่า และตั้งเกิดผลประโยคี พอหรือที่วัดว่า กับผมจะนำท่านผู้ชมมาที่กลางป่าแห่งหนึ่ง และจะทำความรู้จักกับนางยักษ์ชาตัง ซึ่งมันได้งานอาศัยอยู่ที่กลางป่าแห่งนี้ วันนี้มันต้องการอะไร ท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ แต่เป็นห่วงยิ่งนัก เพราะนางยักษ์ไร้คู่ชม โดยจะพอใจมนุษย์สุดอยากได้ ถ้ามีใจเป็นคู่รัก และนางยักษ์ต้องสุขสม เมื่อนางยักษ์จะง่าใจใจเคียงชม ตามอารมณ์ที่ต้องการ นางก็เดินผ่านมา ว่าปรางนางลัดนี้ตัดป่าไม้ จากใจมาแข่งคู่ หิวปูปลา คิดไม่นานมาลัดตัดสายป่าจากกลางคานางมัน มาเดินผ่านมาดงไพร ออกจากกลางคานางมัน มาเดินผ่านมาดงไพร นายหนูนุ้ยและนายแท่ง ก็ได้รู้จักกับฟ้าชายเทพนุรัตน์ในนามของเด็กหนุ่มตกงานผู้หนึ่ง ก็ยังไม่ทราบหรอกครับว่านี้คือฟ้าชายที่ได้หนีมาจากนครอโยธยา ได้เดินร่วมทางเพื่อที่จะหางานทำ แต่วันนี้ปรากฏว่า คว้าชัย พระองค์ทำงานไม่ค่อยจะเก่ง ตามที่นายหนูนุ้ยและนายเท่งต้องการ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามความปรารถนา คนทั้งสองก็ได้เรียกคว้าชัย มาพูดคุยตรงนี้ แล้วก็พูดคุยกันว่ายังไงท่านผู้ชมติดตามต่อมาสิครับ โบราณว่าดูแต่ปีหน้าปากให้รู้ใจ มีความในมันบอกได้ ตีแน่ไกวแค่ปอ สังเกตได้ในตอนนี้ปีสองคน ที่ป่าตนรวมทางมา เพื่องานงอกวาจากับสองนาย คือแตงและหนุ่ย แกว่าจากับจ้องนายคือแตงและหนุ่ย ไม่จะคุยในเรื่องนี้ ไงสองปีได้แตกจ้า บอกว่าพร้อมกายาพี่หนุ่ยหน้าบาดเสียนั้น ตามต้องการนี้พิธี การลุยว่า พี่หนูนุ้ยกับพี่เท่งโกรธผมอย่างแน่นอนเลย ฮะ อยากขึ้นเสียงพี่อะไรดูคุยเคลียร์หรอ อะไรนะ ฮะ จะดูรองเท้าเหรอ พี่หนุ่ยโกรธผมไหมไม่โกรธ แต่ยับวิบ วิบ วี ไอ พี วิบ ไอ้ร้อยเจ๋ง วี ไอ พี วี ไอ พี คือพิเศษ ภาษาอังกฤษ วี ไอ พี วิบ วี ไอ พี ไม่ใช่แปลว่าวิบแปลว่าพิเศษ ห้อง วี ไอ พี คือห้องพิเศษ แขก วี ไอ พี คือแขกพิเศษ ของอังกฤษของรัง วี ไอ พี เออ แปลกไหนลวงวีบ้านเราไอ้ป้อม ของเขาวีไอพี เดี๋ยวกิดพี่ปะนั้น พี่นุ้ยโกรธผมเรื่องอะไรเลยครับกูเกลียดมึงในต้าหนาแต่มึงเป็นคนลอกกู ลอกกูมาทำงาน แต่แล้วมึงไม่ใจทำไรเป็นในบาทหลวง ชาติอรอ และพี่เต้งโกรธผมเรื่องอะไร ต้อยหน่วยกูแรกเอง วันนี้เป็นไงเป็นขันกว่าป้ากูกับมึงแยกต่างกันเลยเต็มตรงนั้น เพราะมึงเป็นคนเด็กกบไม่ได้ มึงเป็นคนเด็กประจบชอบรอลอกให้เราทำงานตั้งแต่เรานี่แก่ตายอยู่แล้วมึงยังมาลอกกินกูเลย เตงโกรธนัดกันชีกับในวันก็มัน <coughs> พี่เท่งโกรธผมเรื่องนี้แน่นอน แต่วันนี้ผมจะบอกให้พี่เท่งและพี่หนุ่ยรู้ว่าผมนี่เป็นใคร แสดงว่ามันปล้นเราแล้วเท่ง ปล้นเพื่อกูโตแล้ววันก่อน เราจะบอกให้รู้ว่าเราเป็นใคร เคยรถเครื่องเลย ตามกูไปไหนนะบ้าหัวไป ตรงกล้าลูก พากูไปตรงกับคิวตรงแต้วที่ พอไปตึงในตรอกแล้วตรงนั้นในตรอกเออในจอย ต่างเปรี้ยวเลย ให้ได้ใจเปล่ากว่าเบียร์เป็นแต่ผมนี่กูเปล่าว่าน้ำกิน เบียร์กว่าเออ เรียกรถถูกเราจะบอกให้รู้ว่าเราเป็นใครเรานี่คือโจรชี้แต่กลางงูกู บอกก้าวปรีดปืนเลยเนี่ยล่าม กูบอกให้นั่นกูชี้กันแล้วก็กูก็ยังปลายเหลี่ยมจุบเบ็ดและเนี่ยปิง ชี้กันจักจ้องจะโบงได้ ยับเนยเหรียญตับเรือโจรกับเจ้าจับปุ้นกันคนสามบาท ทำไมเจอน้ำตาลจุ่มอาวุธกินกันตรงนั้นนี่ เป็นเรื่องจริงเหรอพี่นุ้ยฮอกเตงนี่กูนึกแล้วนี่ ไอ้พี่นี่เรื่องฮอกไม่ลาบก็ว่าไม่ลาบกูลาบแล้ว ท่านวันก่อนที่ ใจ หนังงอกลืมไปภูเก็ตมึงเออหนังงอกลืมไปตึงนึกขึ้นได้ว่าเบียร์หมดแล้ว กลับมาจากภูเก็ตก็เตะตำปลื้อนึกขึ้นได้ว่าล้านบ่าวกูเป็นกาดรถไฟอยู่ภูเก็ตคน ให้มันควักรถไฟจากภูเก็ตเดี๋ยวที่พี่ใช่แล้วภูเก็ตมันไม่มีรถไฟไม่ใช่เหรอแต่มึงแล่งกันใจไอ้เตงเจือแล้วนี่มัดเดียวแต่กูบ่แต่เปรตนี่บ่ กูก็ลืมนึกไปแล้วว่ารถไฟมันยังเตรียมปังงามานี่นี่เออ อันผมเหลือนัดเลยลูกพี่เตงครับ พี่เตงโกรธผมอะไร แต่วันนี้ผมจะบอกว่าผมเป็นใครมึงเป็นใคร พี่เท่งรู้จักใครบ้างผู้ที่ยิ่งใหญ่ในนครอโยธยา คนที่ยิ่งใหญ่ในนครอโยธยาคือกษัตริย์ โคจินและพระนางเจ้าปินวดี แล้วราชโอรสราชโอรสคือควาใจเต็ม ไอ้รู้รุย ใช่เราเดี๋ยวป้ารางวัลที่หนึ่งอยู่แล้ว ใช่นี่ควาใจเต็มหนูรัต ใช่ผมคือควาใจเต็มหนูรัตครับกราบตะไหว้บังคมมาจากควาใจครับไหว้แต่หนุ่ย กราบตะไหว้ตั้งแลมมาจาก แล้วไหว้ตั้งแลมเรือแล้วบังว่าใจคมมีดนึงอ่ะ องค์ใจที่เคารพ เหตุผลไรพระเจ้ากาตีองค์ใจได้ต้องมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ พี่เท่งไม่ทราบหรอกครับ ผมต้องหนีการแต่งงานระหว่างผมกับดาราคู่มั่นของผม เหตุผลไรที่กว่าใจไม่แต่งเพราะเธอเป็นคนที่ เห็นแก่ตัว ผมไม่ชอบ ต่อไปถ้าเป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้ว ผมจะต้องปล่อยเสียชื่อเสียงไปกับผู้หญิงคนนี้ด้วย จริงเมียดีเป็นพี่ที่แก่พัว เมียจัวจัวพัวปล่อยเป็นพี่ ใช่กูติ้งแล้ววันก่อนต้องคนเมีย กูไม่นึกเลยว่าเมียกูโบถึงขนาดนั้น ใช่ คนเราถ้าได้เมียโบแล้วปล่อยได้บัตรที่คนกัน วันก่อนกูตำหน้าเจ๋งถึงวันนั้นคนตกแจ๊กแจ๊กออกไปกลางตองหัวเจ้า พอออกไปตึงคนอุ้มอยู่เต็มสักประมาณยี่สิบคนหรือ เกือบเกือบไป กะทีนี้ก็กูก้าวไปตึงแล่จ้องคนเมีย แควกคนแต่มุงดูก็ไป ไปตึงเห็นคนนอนตายอยู่คน กะทีนี้เมียกูตามมานี่ใจยันตายอย่างนี้ ให้บ่าวอันตอบมาว่ากว่าป้าแก ครั้งตองเออ กะทีนี้ตามว่า ใจยันกว่าป้า ไอ้บ่าวอันไม่รู้ตอบหรือเงือบหรือมันว่าแกเอาเมียวันเถียง เนี่ยคนเอาเมียวันเถียงแล้วกว่าป้าเป็นเนี่ยวะ เมียกูพอได้ยินไอ้บ่าวอันบอกกันนั้นมาตึงจีหน้ากูยังไงพี่นี่คนหนึ่งคนว่า กูเล่นเลยเดียว ไล่อ้นเรื่องเมียกู อันเด็กตอนเด็กตันพลเอกชวลิตยงใจยุทธตันเป็นนายก แต่เมื่อนั้นตันบอกว่าเศรษฐกิจย่ำแย่มาก เพราะฉะนั้นคนไทยถ้าทำไรต้องทำให้เป็นเบียเป็นตังแล้วก็ประหยัด ทีนี้แล้วพี่หนุ่ยทำอะไร ก็เรายุคประหยัด ทำไรเราทำให้เป็นเบี้ย เวลานอนกับเมียแต่ละครั้งกลัวเมียใจปุกไว้สิบบาท พอนอนเจ็ดสิบบาทนอนเจ็ดสิบบาท เรียนสิบหรือว่าเรียนนะจ้องอันหรือแบ่งสิบก็ได้ สิบบาทสิบบาทพอนอนเจ็ดใจสิบบาทนอนเจ็ดใจสิบบาทพอสิ้นเดือนเราจะป้าปุกมาตี แล้วว่ากี่ตีโอ้ ใส่สิบบาททุกครั้งเออพ่อมาถึงเดือนนั้นพอตาแม่ยายหนังโยนองเมียจ้องคน กะกูป้าปุกมาตึงตีปรากฏว่าใบรอยก็ยัง ใบยี่สิบก็ยังใบอาทิบก็ยังกูตรงใจว่ากูใจตีสิบบาทแล้วใบรอยใบอาทิบมันมาหรือ เมียกูว่า โบแล้วมึงใจอยู่ตีสิบบาทมึงอะโรไปเออโบนูมาก็ใจตีรอยตีห้าสิบเป็น กูร้องเลยแหมม เมียมกบโจก็ป้ามาเหลาเผื่อน ไม่กูว่าเมียเปรตเมียเบลือ ได้เมียดีเป็นที่แกพัวแต่ถ้าเมียเบลอเบลอเมียจัวจัวพัวปล่อยเป็นปี แต่เมียกวนไม่รักหน้ากูเลย เมียมึงเออ ไม่ไหวหน้ากูเลยเดี๋ยว การแต่งตัวแต่งร่างไอ้เจ๋งไม่ปุ๊ด เมียมึงเออ มาจากดำหน้าพอมาตึงตอกจนร่องตีนอนนั่น กูรูปแล่ตำพุ่งใบกล้าตั้งเป็นเลย กูเครียด อย่าจำตัว ได้โลกเต้คนเชื่อยกจงมันไม่รู้จักแล้ว ยานตึงเอว แล้วไปไหนแล้วเมียพี่หนุ่ยตายจะแล้ว ใส่ยันตายแก้รถเครื่องนุ่มม้อยก้าวรอรถตายผ่อน มาแล่แก้ปรือไม่ใช่ก้าวกันเดี๋ยวมันแก้ ก้าวกันน้อยกันเดี๋ยวตามหลังมัน พี่หนุ่ยกับพี่เต้งจะต้องเป็นผู้ติดตามผมต่อไป ผมจะเสด็จสำรวจพื้นที่ กว่าใช่ใช่ครับ แต่การที่พี่หนุ่ยกับพี่เท่งเสียเวลามาหนึ่งเดือนนั้น ผมจะให้รางวัลคนละหนึ่งหมื่นบาท เบิ้ลหนึ่งไอ้หนุ่ย แกปั้นแล้วนะ เบิ้ลแกปั้นเพิ่มสิบปั้นเลย กูควักไปเตะมึงกันไอ้เตะก็ เบิ้ลหนึ่งเออแต่มึงไม่จ่ายอยู่ใจควักหมดตั้งเบิ้ลหากกูคอยเบิกก็แล้วตีแท่นรองแท่นอ้าว ควักไว้เบิ้ลเบิกรอบตีแท่นกำไดตายไอ้กู พี่นุ้ยและพี่เทงจะต้องพูดราชาศัพท์ได้ มึงได้ไหมหน่วยราชาศัพท์กูได้ยัน กูเราเด้ ตามมาส่งใส่ตรงไหน ถามที่พี่หนุ่ยพี่เท่งยินดีจะบอกอะ ถ้าจมบทกว่าใจยืนว่าเรือส่งยืน ส่งยืนเออ ถ้ากว่าใจกินข้าวเสวยกระยาหาน กว่าใจนอนบรรทม กว่าใจนอนหลับ บรรทมหลับ กว่าใจนอนหลับบนเตียงบรรทมหลับ บนเตียง กว่าใจนอนหลับกลน ทรงประกรักกรัก ทรงกลน กว่าใจ เอ่อ เดิน ราชดำเนิน กว่าใจวิ่ง ลุ่มไปนี่ ไม่ใช่เวทีมวย อ๋อ ถ้ากว่าใจยิงปืนทรงประแจ้งปืนอ๋อ เออแล้วจึงจะต้องหมดเจนปมพระเกศา หัวพระเสียน ตาพระเดช ปากพระโอษฐ์ ควันพระตน ให้ของกูพระไม่ตน ไปไหนหมดแล้ว เมียขวางกับตุ้งพระติก เห็นควันนักตั้นไกวใจอยู่ในร่องของ ก็บอกว่าขวางกับตั้นไกวใจ ก็เลยพระโซ่ ออกพระอุรา พุ่งพระอุตร ดื้อพระนาพี พระราชแยม องค์ชาติ โอ้ จวมนะเขา องค์ชาติ อันนี้วันก่อนกูขึ้นมังคุด ซอยหมดแดงก็พงกระจาดแก่ตาย กูรูดลงกลับจงพระราชจำเล่นปอบ กูแก่เครียดกันเลยเหล่า ให้ไรไปดู แปลกจริงป่าจ้าเราไอ้เจ๋งนะ คำพูดนี่แหลมแปลก ขนาด ตายอาโรกีกำป่าจ้าต่อย ชวันกด ที่วงกด ตึงอาชญากรรม จินไปจนจีบ ถ้าคนรวยรวยเต่าแก่กันชินบุญ เต่าแก่แกหมดชินบุญแล้วแกทำบุญมาตะวัน ถ้าคนพี่พี่มันกูมาเต่งครับหมดเวร จินเวร ตาย จีเบง อย่างคนจีเบงไม่พอเต่งตึง ชีเบงเออ ดับกุบ อย่างคนว่าล้นลง ไปแล้วถึงพอตามึงล้นลงแล้ว ยังไปแปลง ขนาดเป้าเลยกระจายเหมือนกัน พระราชทานเพลิงตะไว้พระเพลิง ประชุมเพลิง คนมันเรามอก ฮะ มอก จี แต่จะไม่ดีมันมอก